同学们好，今天跟老师学习汉语สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาภาษาจีนเพื่อการสื่อสาร สำหรับวันนี้ก็มาพบกับเหล่าซื่อหญิงอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เนื้อหาที่เราจะเรียนยังคงอยู่ในบทที่สี่เหมือนเดิมนะคะ หน้าที่เราจะเรียนก็คือหน้าที่ยี่สิบแปดและยี่สิบเก้านั่นเอง โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาที่เราจะเรียนกันวันนี้เลยนะคะ อ่า สำหรับบทเรียนเนื้อหาที่เราจะเรียนวันนี้จะเป็นเกี่ยวกับบทสนทนาคำศัพท์อาหารที่เราได้เรียนไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะ วันนี้เราจะมาขึ้นบทสนทนา อ่ะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลย อ่ะ ทีนี้ให้เด็กๆดูหน้าที่ ยี่สิบแปด นะคะ ก่อนที่เราจะเรียนบทสนทนา เดี๋ยวเรามาทบทวนคำศัพท์และติดสติกเกอร์อาหาร ให้ตรงกับคำศัพท์ที่กำหนดให้ก่อนเนาะ มีคำศัพท์ทั้งหมด สี่คำ เป็นตัวอักษรจีนทั้งหมดเลย เดี๋ยวให้เด็กๆอ่านออกเสียงตามเหล่าซือ แล้วก็นำสติกเกอร์มาติดให้ตรงกับคำแปลที่เขากำหนดให้นะคะ 大家准备好了吗เด็กๆทุกคนพร้อมหรือยังคะ อ่า ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันคำแรกนะคะ คำแรกอ่านว่า โจ โจ แปลว่า โจ๊กหรือข้าวต้ม คำที่สอง ตีเอ่อ ออกเสียงว่า ฟ่าน ฟ่าน แปลว่า ข้าวหรืออาหารนั่นเองนะลูก ติซาน คำที่สามออกเสียงว่า เป้าจื่อ เป้าจื่อ แปลว่า ซาลาเปา และสุดท้าย ติสึ คำที่สี่ออกเสียงว่า ชาวไม้ ชาวไม้ แปลว่า ขนมจีบนั่นเองนะคะ อ่า ทีนี้เมื่อเด็กๆทุกคนรู้ความหมายของคำศัพท์แล้ว ให้เด็กๆนำสติกเกอร์ที่อยู่ด้านหลังของหนังสือเรามาติดใส่ถ้วยแล้วก็ใส่ถาดให้ตรงกับคำศัพท์ของเขาได้เลยนะคะ อ่ะ มาดูตัวอย่างเหล่าคือตัวแรก โจ อ่า แล้วก็เอารูปลักษณะโจมาติด ตัวที่สอง ฟั่น อ่ะ ก็จะเป็นลักษณะเมล็ดข้าว ตัวที่สาม เป้าจื่อก็คือซาลาเปา ตัวที่สี่ ชาวไม้ก็คือขนมจีบนั่นเอง โอเคค่ะ ติดให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อติดเรียบร้อยเสร็จแล้ว มาดูบทสนทนาด้านล่างค่ะ อ่า แบบฝึกหัดบทสนทนาด้านล่าง เขาจะมีเหตุการณ์อยู่สองเหตุการณ์เห็นไหมคะ แล้วเขาก็จะมีตัวเลือกมาให้เราเติมลงไปในช่องว่าง อ่า เหตุการณ์แรก มีผู้หญิงใส่เสื้อสีม่วง แล้วก็อาตีเด็กผู้ชายที่ใส่ชุดสีเขียว แล้วก็มีอาหารที่วางตรงกลางโต๊ะ เด็กๆมองภาพออกไหมคะว่าอาหารตรงนั้นมันคืออะไรเอ่ย อ่า มันก็คือรูปพิซซ่านั่นเอง เราซื้อไม่รู้เลยว่าสองคนนี้เขาจะคุยอะไรกัน แต่ที่แน่ๆต้องมีพิซซ่าอยู่ในบทสนทนาด้วย แล้วก็มารูปที่สอง อ่า เด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายจ้ำม่ำคนนี้เห็นไหม เขากำลังคุยกัน โดยที่ในมือเด็กผู้ชายมีถุงอะไรสักอย่างนี่แหละ ถุงอะไรเอ่ย เด็กๆมองภาพออกไหมคะว่ามันเป็นอะไรในถุง ไหนมีใครบอกเราซื้อได้ในถุงที่เด็กผู้ชายคนนั้นถือมันมีอะไรบ้างเอ่ย อ่า ในถุงนี้ก็คือแฮมเบอร์เกอร์นั่นเอง แสดงว่าในบทสนทนาของสองคนนี้จะต้องมีแฮมเบอร์เกอร์อยู่แน่นอนนะคะ อ่ะ เมื่อเรามองภาพแล้ว มาดูที่ตัวเลือกสี่ตัวเลือกที่เขาให้เรามาเลย เดี๋ยวเราจะแปลภาษาไทยเนาะ แล้วก็ให้เด็กๆเขียนคำแปลภาษาไทยกำกับลงไปในหนังสือของตัวเองด้วยนะคะ มาดูที่ประโยคแรกค่ะ ออกเสียงตามเราซื้อได้เลย 汉堡包好吃吗？汉堡包好吃吗？เราเจอแล้วอาหารชนิดนี้ ฮั่นเป่าเปาแปลว่า แฮมเบอร์เกอร์สุดยอดมากค่ะ 好吃แปลว่า อร่อย อ่า 吗แปลว่า ไหม เอาไว้วางท้ายประโยคคำถาม เพราะฉะนั้นคำประโยคนี้แปลว่า แฮมเบอร์เกอร์ อร่อยไหม เยี่ยมมาก อ่า ต่อไป我要吃比萨。我要吃比萨。我แปลว่า ฉัน 要แปลว่าต้องการ 吃แปลว่า กิน ปีซ่าแปลว่า พิซซ่า อ่า เยี่ยมมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้จะแปลว่า ฉันต้องการ อ่า เติมคำว่ากินให้เราซื้อด้วย กิน พิซซ่า เห็นไหม ถ้าเราแปลได้เราก็จะรู้แล้วว่า เราจะเอาประโยคไหนไปเติมใส่ตรงไหนนะคะ ทีนี้มาดูฝั่งขวามือ 你要吃什么你要吃什么你แปลว่า คุณ要แปลว่าต้องการ吃แปลว่า กิน什么แปลว่า อะไร เพราะฉะนั้นประโยคนี้จะเป็นประโยคคำถาม ถามว่า คุณต้องการกินอะไรนั่นเอง และประโยคสุดท้าย很好吃很好吃很แปลว่ามากลูก好吃แปลว่าอะไรคะจำได้ไหมเราเรียนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว好吃แปลว่า อร่อยเก่งมาก ถ้า好吃อร่อย ถ้า好喝ใช้กับน้ำ好喝ก็อร่อยเหมือนกัน เป็นน้ำชนิดเนี้ยอร่อย ถ้าเกิดใช้กับอาหารจะเป็น好吃นะคะ很好吃ก็คือ อร่อยมากนั่นเอง ทีนี้เด็กๆ เมื่อเด็กๆเห็นคำแปลแล้วเด็กๆสามารถมองภาพออกหรือยังลูก อ่ะ เรามาดูตรงผู้หญิงใส่เสื้อสีม่วงดีกว่าเนาะ ผมสั้นๆ หนูคิดว่าเขาจะพูดว่าอะไร ในสี่ประโยคนี้ อ่า เฉลยก็คือเด็กผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีม่วงเขาจะพูดว่า อ่า你要吃什么你要吃什么แปลว่า คุณต้องการกินอะไร เห็นไหม นี่เราเอามาแล้ว你要吃什么เหมาะที่จะเป็นคำพูดของเด็กคนนี้มากที่สุดนั่นเองนะคะ ต่อมาผู้ชายที่ใส่ชุดสีเขียวเขาจะตอบว่า ตอบว่าอะไรลูก ไหมมันมีรูปอะไรตรงกลางเอ่ย อ่า เยี่ยมมาก รู้จักการสังเกตเก่งมากค่ะ เขาก็ต้องตอบว่าเห็นไหม ฉันต้องการกินพิซซ่า我要吃披萨ก็คือประโยคนี้นี่เองนะคะ ทีนี้เหลืออีกสองประโยคกับเด็กสองคนนี้ หนูคิดว่าอาหมวยเขาจะพูดว่าอะไร อาหมวยเขาจะพูดว่า อ่า อาหมวยจะเป็นคนถาม ถามว่า ฮั่นเป่าเป่า ฮั่นเป่าเป่า 好吃吗เก่งมากลูก ฮั่นเป่าเป่าแปลว่าแฮมเบอร์เกอร์เห็นไหม好吃吗อร่อยไหม เห็นไหมลูก อาหมวย ถาม อาตีที่กำลังถือแฮมเบอร์เกอร์อยู่ว่า แฮมเบอร์เกอร์อร่อยไหมเธอ อ่า ทีนี้อาตีเขาทำมือเยี่ยม แล้วเขาจะตอบว่า 很好吃很好吃แปลว่า อร่อยมากนั่นเองนะคะนี่ก็คือตัวอย่างการถามตอบ เราสามารถนำไปใช้กับเพื่อนๆ คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองได้เลยนะคะอ่าเราแค่พูดประโยคเหล่านี้ได้ เราก็จะสามารถพูดภาษาได้แบบเก๋ๆแล้วนะคะอ่าได้เราก็สามารถเรียนรู้คำศัพท์ไปในตัวด้วยเวลาที่เราพูดออกเสียงนะคะ โอเค ทีนี้ไปดูหน้าถัดไปลูก หน้าถัดไปมีบรรยากาศ ผู้คนกำลังนั่งรับประทานอาหารอยู่ด้วยกันทั้งหมด 一二三四五ทั้งหมดห้าคนนะมาดูแต่ละคนเขามีชื่อของเขาอยู่ด้านบนหัวลูก คนแรกชื่อว่า เผิงเผิงอ่าเด็กชายเผิงเผิง คนที่สองชื่อว่า เล่อเล่อก็คือเด็กชายเล่อเล่อคนที่สามก็คือ เหล่าชื่อเหล่าชื่อแปลว่า คุณครูและคนที่สี่เม่ยเหมยเม่ยเหมยแปลว่า น้องสาว คนสุดท้ายชื่อว่าโยโย่โยโย่ก็คือเด็กหญิงโยโย่หรือเด็กหญิงโยโย่นั่นเองนะคะมาดูแต่ละคนเขากำลังทานอะไร ภาพนี้สำคัญมาก สิ่งที่เขากำลังรับประทานหรือดื่มสำคัญมากนะคะ เพราะว่ามันจะใช้ตอบคำถามในกรอบด้านล่างอ่ามาดูคนแรกลูก เผิงเผิงเขากำลังกิน ข้าว ข้าวภาษาจีนจำได้ไหม ออกเสียงว่าอะไร ฟ่านเยี่ยมมากเห็นไหมฟ่านแปลว่าข้าว ทีนี้เด็กชายเล่อเล่อลูกตรงหน้าเขาเป็นเครื่องดื่ม มันคือนม นมภาษาจีนพูดว่าเหนียวหนายสุดยอดมาก และเหล่าซือ คุณครูคนสวยของเรา เขากำลังรับประทานเป้าจื่อก็คือซาลาเปานะคะ น้องสาวคนเล็กของเรากำลังดื่มน้ำอะไรเอ่ย ดื่มน้ำส้มอ่าเห็นไหมมันเป็นสีส้มๆ น้ำส้มภาษาจีนจำได้ไหมลูกว่าแปลว่าอะไร น้ำส้มภาษาจีนอ่านว่าอะไรเฉิงอะไรคะเฉิงจื้อเก่งมากเฉิงจื้อแปลว่าน้ำส้ม และคนสุดท้ายเด็กหญิงโยโย่หรือว่าเด็กหญิงโยโย่ของเรา เขากำลังรับประทานบะหมี่นั่นเอง บะหมี่ภาษาจีนออกเสียงว่า เมี่ยนเถียวสุดยอดมากอะจำคำศัพท์ของห้าคนนี้ที่เขากำลังรับประทานอาหารนะคะอ่ะโอเค ทีนี้มาดูในคำตอบ กรอบคำตอบดูจะมีคำถามอยู่ด้านในอ่ามีทั้งหมด一二三四五ก็คือห้าข้อเห็นไหม กับสมาชิกที่อยู่บนโต๊ะอาหารเมื่อกี้ห้าคน คนละข้อพอดีเป๊ะเลย อ่า มาดูข้อแรกลูก ตีอีเขาถามว่า เผิงเผิง ชื่อ什么เผิงเผิง ชื่อ什么แปลว่า เผิงเผิง กินอะไร อ่า เผิงเผิงกินอะไรลูก ตอบว่า 吃饭吃饭เก่งมาก แปลว่ากินข้าว เห็นไหม เราสามารถดูรูปภาพแล้วก็ตอบคำถามได้เลย และ第二ถามว่าโยโย่吃什么โยโย่吃什么เห็นไหมเด็กหญิงโยโย่ของเราเขากำลังทานอะไรอยู่ เด็กหญิงโยโย่ของเราเขากำลังทาน อ่า吃面条吃面条แปลว่ากินบะหมี่หรือว่ากินก๋วยเตี๋ยวนั่นเองนะคะ ต่อมาข้อที่สาม第三乐乐喝什么乐乐喝什么อ่าหนูดูสังเกตดูดีๆ เขาถามเฮอเฮอไม่ใช่กินแล้วนะเฮอแปลว่าดื่มอ่าเฮอแปลว่าดื่มนั่นเองนะลูก ในภาพเลอเลอกำลังดื่มอะไรคะ เด็กผู้ชายที่ใส่เสื้อสีเขียวกำลังเฮอเหนียวไหนเฮอเหนียวไหนเก่งมาก แปลว่าดื่มนมวัวนั่นเอง ต่อมาติเสื้อถามว่า老师吃什么老师吃什么แปลว่า คุณครูของเราเขากำลังรับประทานอะไรลูก กำลังรับประทานซาลาเปาอ่าออกเสียงว่าชื่อเป้าจื่อชื่อเป้าจื่อแปลว่าทานซาลาเปานั่นเองนะคะ และสุดท้ายติอู่ถามว่าไม่เหมยเฮอเฉินเมอไม่เหมยเฮอเฉินเมอแปลว่า น้องสาวกำลังดื่มอะไรอ่าน้องสาวดื่มอะไรนะ ดื่มน้ำส้มภาษาจีนพูดว่าเฮอเฉิงจื้อ 喝橙汁เก่งมาก 橙汁แปลว่าน้ำส้มนั่นเองนะคะ แปลว่าดื่มน้ำส้มอ่ะทีนี้ให้เด็กๆทุกคนเขียนตามเหล่าซือทั้งห้าข้อนี้ลงไปในสมุดของตัวเองได้เลยนะคะอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็มีเนื้อหาที่เราได้เรียนเพียงเท่านี้เนาะหน้าที่ ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า ของบทที่สี่ วันนี้ก็แปลว่าเราได้เรียนจบบทที่สี่ไปแล้วนะคะอ่ะก่อนที่เราจะลากันไป เราซื้ออยากฝากให้เด็กๆทุกคนตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่และอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้เราซื้อก็ขอตัวลาไปก่อนนะ同学们再见。